เมื่อสักครู่เราได้เรียนรู้นาฏยศัพท์ส่วนหัวกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นนาฏยศัพท์ส่วนไหนคะเด็กๆ ส่วนมือและแขนนั่นเอง ส่วนที่สอง มือและแขน ประกอบไปด้วย วงบน วงกลาง วงล่าง จีบหงาย จีบคว่ำ จีบส่งหลัง จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง และจีบล่อแก้วค่ะ เด็กๆ ลุกขึ้นและปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มด้วยท่าตั้งวงก่อนนะคะ วิธีปฏิบัติมีดังนี้ค่ะ ตั้งมือทั้งสองขึ้น ให้ฝ่ามือหันออกด้านนอก เหยียดนิ้วที่เหลือทั้งสี่ให้ตึงชิดติดกัน งอนิ้วหัวแม่มือ หักข้อมือขึ้นและงอแขนเล็กน้อย วงบน ตัวพระ ปลายนิ้วอยู่ระดับแง่ศีรษะ ส่วนตัวนางจะอยู่ระดับหางคิ้ว วงกลาง ตัวพระและตัวนาง ปลายนิ้วจะอยู่ระดับไหล่ วงล่าง ตัวพระและตัวนาง ปลายนิ้วอยู่ระดับชายพก
แง่ศีรษะแบบไหนหรอคะ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้คะ
ไม่ใช่แบบนั้นจ้ะ ต้องทำแบบนี้นะพลอย <laughs> ต่อไปจะเป็นท่าจีบนะคะ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ค่ะ ใช้นิ้วหัวแม่มือ จรดที่ข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกไปให้ตึง หักข้อมือเข้าหาลำแขน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเกิดว่าเราหงายมือที่จีบขึ้น ก็คือจีบหงาย แต่ถ้าเราคว่ำมือที่จีบลง ก็คือจีบคว่ำ ต้นโอเข้าใจถูกไหมครับพี่มะลิ
ใช่แล้วจ้ะ เก่งมากๆเลย
แต่แต่แต่ที่สำคัญเด็กๆต้องหักข้อมือด้วยนะ
มาต่อกันที่ท่าจีบส่งหลัง นำมือจีบส่งไปข้างหลัง พลิกข้อมือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน แขนตึงค่ะ
ส่งไปด้านหลังให้สุดเลยนะ
จีบปรกหน้า นำมือจีบหันเข้าหาตัวระดับใบหน้า ตั้งลำแขนขึ้น ทำมุมพับที่ข้อศอก ถ้าเกิดนำมือที่จีบขยับออกไปด้านข้าง ในระดับหางคิ้ว ก็จะกลายเป็นท่าจีบปรกข้างนั่นเอง
อ๋อ
แต่ยังมีอีกหนึ่งท่า นั่นก็คือจีบล่อแก้ว เป็นจีบพิเศษ ใช้นิ้วกลาง และนิ้วหัวแม่มือจะหลดกันเป็นวง นิ้วที่เหลือกรีดออก สามารถหักข้อมือเข้า หรือออกก็ได้นะ
โห นาฏยศัพท์ส่วนมือก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ต่อไปเรามาดูนาฏยศัพท์ส่วนเท้ากันดีกว่าค่ะ นาฏยศัพท์ส่วนเท้า ประกอบไปด้วย จรดเท้า ประเท้า ยกเท้าก้าวหน้า ก้าวข้าง กระทุ้งเท้า กระดกเท้าค่ะ ก่อนที่จะเรียนนาฏยศัพท์ส่วนเท้า พี่มะลิจะอธิบายคำว่าจมูกเท้านะคะ จมูกเท้า เป็นส่วนบริเวณหน้าของเท้า ซึ่งอยู่ระหว่างนิ้วเท้า และส่วนโค้งของฝ่าเท้า ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันต่อเลย นาฏยศัพท์ส่วนเท้า สามารถปฏิบัติได้ทั้งสองข้าง โดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ เริ่มจากจรดเท้า ให้ยืนยกเท้าซ้าย แล้ววางลงด้วยจมูกเท้า ใกล้เท้าขวา น้ำหนักอยู่ที่เท้าขวา ย่อเข่าลงค่ะ ประเท้าและยกเท้า เป็นกิริยาที่ปฏิบัติต่อเนื่องด้วยกัน มีวิธีการดังนี้ค่ะ เปิดปลายเท้าขึ้น ส้นเท้ายังคงติดพื้นอยู่ และใช้จมูกเท้า แตะพื้นเบาๆ แล้วยกเท้าขึ้นด้านหน้า เท้าที่ยกจะสูงระดับหน้าขาของเท้าที่ยืนอยู่ค่ะ ตัวพระ กันเข่าออกไปด้านข้าง ส่วนขาข้างที่ยืนต้องย่อเข่าลงค่ะ ตัวนางไม่ต้องกันเข่า ขาข้างที่ยืนต้องย่อเข่าลงค่ะ ก้าวหน้า ก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้า น้ำหนักอยู่ที่เท้าข้างที่เก้า เท้าหลังเปิดส้นเท้า ย่อเข่าลง ยกตัวอย่างการก้าวหน้าด้วยเท้าขวา ตัวพระ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า และเปิดเข่าทั้งสองออกเล็กน้อย เปิดส้นเท้าซ้าย ตัวนาง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ไม่ต้องเปิดเข่า เปิดส้นเท้าซ้าย เด็กๆ ทำตามพี่ต้นโอ๊กและพี่พลอยอีกครั้งนะคะ ตัวพระ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า และเปิดเข่าทั้งสองออกเล็กน้อย เปิดส้นเท้าซ้าย ตัวนาง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ไม่ต้องเปิดเข่า เปิดส้นเท้าซ้าย ก้าวข้าง คือการก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปด้านข้าง น้ำหนักอยู่ที่เท้าข้างที่เก้า และย่อเข่าทั้งสองข้างลง ยกตัวอย่างการก้าวข้างด้วยเท้าขวา ตัวพระเท้าขวายืนเต็มเท้า เท้าทั้งสองห่างกันพอประมาณ กันเข่าทั้งสองข้าง ย่อเข่าลงค่ะ ตัวนาง หลบเข่าขวา และเปิดส้นเท้าขวา ทำตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวพระเท้าขวายืนเต็มเท้า เท้าทั้งสองห่างกันพอประมาณ กันเข่าทั้งสองข้าง ย่อเข่าลงค่ะ ตัวนาง หลบเข่าขวาและเปิดส้นเท้าขวา กระทุ้งเท้าและกระดกเท้าเป็นกิริยาที่ปฏิบัติต่อเนื่องกัน มีวิธีการดังนี้ค่ะ ใช้จมูกเท้าซ้ายหรือขวา แตะลงพื้นข้างหลัง แล้วยกเท้าขึ้นหนีบน่อง พร้อมกับดันหัวเข่าไปด้านหลัง ย่อเข่าลง หักข้อเท้าลง ตัวพระกันเข่าเล็กน้อย
โอ้ย ท่ากระดกเท้าเมื่อยมากเลยค่ะ
จริงครับ ไม่คิดว่าท่านาฏยศัพท์ส่วนเท้าจะเมื่อยขนาดนี้
นี่แหละจ้ะ ที่เป็นเสน่ห์ของรำไทย ถ้าเด็กๆอยากรำสวยๆ เราต้องอดทนนะจ๊ะ และนี่คือนาฏยศัพท์ส่วนมือและแขนกับส่วนเท้านะคะเด็กๆ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาพักเหนื่อยกันหน่อยดีกว่า แล้วเดี๋ยวกลับมาทบทวนบทเรียนและทำภารกิจปริศนากันต่อนะคะเด็กๆ ต้นโอ๊ก พลอย ไปพักกันเถอะ